เมื่อนักโจรกรรมที่เก่งที่สุดต้องเข้าไปพัวพันกับการปล้นครั้งใหญ่ที่มีมูลค่าสูงถึง 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่งานนี้ก็ไม่ง่าย เนื่องจากมีมาเฟียนิวยอร์กประธานาธิบดี และมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เรื่องราวของ Play Dirty หนังปี 2025 จะเป็นยังไง วันนี้ PUG Studio จะมาสปอยให้ฟังครับสำหรับเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้เริ่มขึ้นที่ห้องเก็บของในออฟฟิศของสนามแข่งม้า ปาร์เกอร์และฟิลลี่ได้ทำความเข้าใจกับสมาชิกในทีมปล้นของเขาที่มีชื่อว่าน็อกซ์ เนื่องจากว่าน็อกซ์มันได้ไปข่มขู่ผู้จัดการสนามม้า ซึ่งเป็นคนเดียวที่สามารถเปิดตู้นิรภัยให้กับพวกเขาที่กำลังปล้นได้ครับ จากนั้นปาร์เกอร์ก็ได้เข้าไปคุยกับผู้จัดการเพื่อสอบถามว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมทำตามที่บอกไว้ คิดจะโชว์แมนกับสาวอยู่ใช่ไหม ผู้จัดการก็ยอมรับว่าใช่ครับ ปาร์เกอร์จึงบอกให้เขาไปเล่นงานน็อกซ์ซึ่งเป็นคนที่ข่มขู่เขา แล้วค่อยกลับมาเปิดห้องนิรภัยให้กับเขา ว่าแล้วผู้จัดการก็เดินไปซัดใส่หน้าของน็อกแล้วกลับมาเปิดห้องนิรภัยให้กับปาร์เกอร์ ตัดไปด้านนอกตอนนี้โจพนักงานคนหนึ่งที่ดูแลความปลอดภัยก็ได้ขับรถเข้ามารับลูกเมีย เมื่อเห็นรถจอดอยู่ในพื้นที่ห้ามจอด เขาก็สงสัยและลงไปเช็ค ซึ่งในตอนนั้นพี่แกก็เห็นความผิดปกติ และรู้ทันทีว่าตอนนี้มันได้เกิดการปล้นขึ้นแล้ว แต่แทนที่โจจะแจ้งเหตุกับ 911 เขากลับวิ่งไปที่รถคว้าปืนและบอกกับภรรยาว่านี่เป็นโอกาสที่เหมาะแล้วที่พวกเขาจะปล้นโจรพวกนั้นด้านทีมปล้นเมื่อทำภารกิจเสร็จมันก็เดินออกมา ซึ่งตัวของน็อกมันก็เป็นคนเดินนำออกมาก่อนคนแรกครับ ในตอนนั้นโจก็จัดการยิงไปใส่ตัวของมัน และยิงเข้าไปใส่ฟิลลี่ ซึ่งฟิลลี่ก็โดนยิงบริเวณหัวไหล่จนทำให้ถุงเงินร่วงมือไป โจเลยวิ่งเข้าไปคว้าถุงเงินและรีบหนีไปขึ้นรถ ในตอนนั้นปาร์เกอร์ก็บอกให้เซนที่เป็นสาวในทีมเนี่ยไปพาฟิลลี่กับเอาถุงเงินมาขึ้นรถ ส่วนตัวเขาก็วิ่งตามรถโจ แต่ทว่าตอนนั้นรถของโจเนี่ยมันก็ถูกรถอีกคันหนึ่งจอดขวางอยู่ครับ พี่แกเลยตัดสินใจขับรถพุ่งเข้าไปในสนามม้าที่กำลังเกิดการแข่งขันอยู่ในตอนนี้ ซึ่งงานนี้มันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายในสนามม้าขึ้นมาทว่าตอนนั้นม้าตัวหนึ่งมันก็ชนกระแทกเข้ากับรถของโจ จนรถของโจเสียหลักไปติดหล่มทราย ด้านปาร์เกอร์ที่ตามมามันก็เล็งปืนไปที่รถ เมื่อโจออกมาจากรถมันก็เหนี่ยวไกใส่โจ จนโจล้มคว่ำไป เมื่อมันจัดการกับโจได้แล้ว มันก็ได้เข้าไปคว้าถุงใส่เงินจากภรรยาของโจมาครับ ไม่นานนักเซนก็ขับรถเข้ามาในสนามแข่งม้า ซึ่งก่อนที่ปาร์เกอร์จะขึ้นรถเขาก็เดินไปที่รถและยื่นเงินฟ่อนหนึ่งให้กับภรรยาของโจ พร้อมกับบอกว่าซ่อนเงินนี้ให้ดีนะ ไม่เช่นนั้นโดนตำรวจยึดไปแน่นอน เมื่อปาร์เกอร์ขึ้นมาบนรถเรียบร้อย เซนก็ขับรถพาพวกเขาออกไปจากที่นี่ทันที หลังจากหลบหนีมาได้เรียบร้อย ทุกคนที่เหลือในทีมก็มาบ้านไม้หลังหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก ก่อนจะช่วยกันปฐมพยาบาลให้กับฟิลลี่ แล้วหวังพูดคุยเซนก็ถามกับปาร์เกอร์ว่าได้ไปคุยอะไรกับผู้หญิงคนนั้น ปาร์เกอร์ก็บอกว่าเขาให้เงินเธอไป10,000น่ะ จากนั้นเขาก็เดินไปห้องน้ำฟิลลี่ก็บอกว่าเมื่อเธอได้รับเงินไปแล้ว เวลาตำรวจมาสอบถามอะไรเนี่ย เธอก็คงจะแกล้งลืมเหตุการณ์ไป ซึ่งเชื่อเถอะว่ามันดีแล้ว ต่อมาหลังจากปาร์เกอร์ออกมาจากห้องน้ำเซนก็แยกตัวจากวงพูดคุยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในมุมหนึ่งที่ห่างจากผู้คน ซึ่งเธอก็ถอดเหลือแต่ชุดชั้นใน ปาร์เกอร์ที่ยืนจ้องอยู่ก็สงสัยบางอย่างครับ พอได้โอกาสเซนก็หยิบปืนออกมาจัดการเหนี่ยวไกยิงใส่ปาร์เกอร์ไป2นัด แต่โชคดีที่ปาร์เกอร์เนี่ยหลบทันครับ จากนั้นเซนก็ถือปืนไปกระหน่ำยิงทุกคนที่อยู่ในโต๊ะโดยไม่ทันตั้งตัว ส่วนปาร์เกอร์ที่ได้โอกาสเช่นกันก็ได้วิ่งมาคว้าปืนและพุ่งตัวออกไปทางหน้าต่างจนปืนหลุดมือไป ในตอนนั้นเซนก็ตามมากระหน่ำยิงเขา ปาร์เกอร์ที่คว้าปืนได้ก็ทำการยิงตอบโต้กลับมา แต่ก็ถูกเซนยิงสวนกลับมาจนทำให้เขาเนี่ยร่วงตกจากหน้าผาลงไปในแม่น้ำตัดไปที่นิวยอร์กซิตี้ตอนนี้คินเคสก็เดินทางมาเจอกับโลซินี่ซึ่งโลซินี่ก็เป็นหัวหน้าแก๊ง Outfit เพื่อแจ้งข่าวการปล้นที่สนามม้าบอกว่าเป็นฝีมือของแก๊งปาร์เกอร์ด้านโลซินี่เมื่อแน่ใจก็เอ่ยด้วยความกังวลว่าผ่านมาตั้ง3 ปีแล้วทำไมต้องตอนนี้ซึ่งเขาก็คิดว่าเขาต้องรีบลงมือแล้ว ตัดไปที่โมเตลแห่งหนึ่งปาร์เกอร์ก็หนีมากบดานที่นี่เพื่อรักษาตัวโดยมีแมทคอยทำหน้าที่ดูแลเขาเมื่อปาร์เกอร์ฟื้นก็ถามกับแมทถึงห้องหมายเลข12แมทก็บอกกลับมาว่าตอนนี้ห้องนั้นไม่ว่างและให้พักห้องนี้ไปก่อนก่อนถามปาร์เกอร์กลับไปว่ามีผู้หญิงหักหลังและเชิดเงินไปใช่ไหมซึ่งตัวของแมทก็ได้พูดปลอบใจเขาปาร์เกอร์ก็ตอบกลับว่าใช่และเธอต้องซวยแน่นอนเธอจึงบอกให้ปาร์เกอร์พักและหลังจากตัวเธอออกไปแล้วปาร์เกอร์ก็ไปห้อง12ซึ่งในห้องหนุ่มสาวคู่หนึ่งก็กำลังสานสัมพันธ์กันอยู่ครับพี่แกจึงไล่ทั้งคู่ให้รีบออกไปซะและได้ใช้กาน้ำร้อนฟาดไปที่ผนังเตียงจนทะลุและหยิบถุงใบหนึ่งที่ซ่อนไว้ออกมาซึ่งในถุงนั้นมันก็มีทั้งบัตรประจำตัวพาสปอร์ตเอกสารต่างๆรวมทั้งปืนพก automatic และเงินสดครับหลังออกมาจากห้องเรียบร้อยเขาก็เจอกับแมทด้านแมทก็บ่นปาร์เกอร์ไปกับการกระทำที่สุดห่ามเช่นนี้ปาร์เกอร์จึงส่งเงินบางส่วนให้กับเธอและบอกว่าเป็นค่าหมอนะหลังจากจูบลากับเธอแล้วเขาก็ไปที่รถเชฟโรเลตคามาโรที่จอดอยู่ที่ลานจอดรถ ในเวลาต่อมาปาร์เกอร์ก็ได้ไปหาเกสซึ่งตัวของเกสก็เป็นภรรยาของฟิลลี่เพื่อแจ้งข่าวเศร้าให้เธอทราบในตอนแรกเธอก็ไม่สามารถทำใจได้จึงปิดประตูใส่เขาและขึ้นห้องหายไปต่อมาเมื่อเธอลงมาแล้วปรากฏว่าตอนนี้ปาร์เกอร์ก็ยังรอเธออยู่ระหว่างการพูดคุยปาร์เกอร์ก็บอกกับเกสว่างานนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาร่วมทีมด้วยซึ่งฟิลลี่เป็นคนพาเธอเข้ามาเธอเป็นคนหักหลังเราและยังเป็นคนยิงฟิลลี่ครับด้านเกสที่ยืนฟังก็ได้บอกกลับมาว่ารู้ไหมว่าฟิลลี่ชื่นชมในตัวคุณนะเขาบอกว่าคุณเป็นคนพิเศษปล้นแล้วสามารถรอดกลับมาได้ปาร์เกอร์จึงบอกกลับไปว่าเขาไม่ได้ตั้งใจปล้น Outfit แต่จับพลัดจับผลูไปปาร์เกอร์บอกว่าถ้าไม่พลาดจะได้เงิน 400,000 ซึ่งเขาก็ขอร้องเกสให้ช่วยตามหาตัวเซนถ้าได้ตัวเซนแล้วจะแบ่งส่วนหนึ่งให้เธอครับในตอนแรกเกสก็ไม่สบอารมณ์นักที่ปาร์เกอร์มาต่อรองโดยไม่เห็นใจเธอเลยแม้แต่น้อยจึงเกิดการโต้เถียงกันอย่างไรก็ตามเกสก็ยอมบอกชื่อของชายคนหนึ่งออกมาซึ่งมันก็มีชื่อว่าเลจจี้ไลลี่โดยก่อนปาร์เกอร์จะกลับไปเกสก็ขอร้องให้เขาช่วยฆ่าเซนเพื่อล้างแค้นให้กับฟิลลี่ปาร์เกอร์เองก็พยักหน้าตอบรับ ตัดไปที่ในมิสโกฟอินเดียนาณโรงละครแห่งหนึ่งที่ดัดแปลงมาจากโรงนาอารันโกฟิลก็เป็นเจ้าของที่ที่ดำเนินการมาแล้วเป็นเวลา 5 ปีแต่ก็ขาดทุนมาตลอดระหว่างที่เขากำลังคุยกับเจ้าหน้าที่สรรพากรปาร์เกอร์ก็โทรเข้ามาขอให้เขาช่วยตามหาตัวเลจี้ให้เพื่อสอบถามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ฆ่าเพื่อนร่วมทีมของเขาโกฟิลจึงย้อนถามกลับไปว่าฟิลลี่ด้วยใช่ไหมแต่ปาร์เกอร์ก็ไม่ยอมบอกไปครับต่อมาปาร์เกอร์ก็จี้คนขับรถของเลจี้ไปขังไว้ที่บริเวณท้ายรถและปลอมตัวเป็นเขาเมื่อเลจี้ขึ้นมาบนรถเขาก็ใช้ปืนจี้ถามหาเซนด้านเลจี้ก็บอกว่าเกสเมียของฟิลลี่ก็โทรมาถามเขาเช่นกันซึ่งในตอนแรกเขาก็ยังปากแข็งอยู่ปาร์เกอร์จึงยิงขู่ใส่แก้วเหล้าที่อยู่ข้างเขาเลจี้จึงยอมบอกไปว่าเซนเนี่ยเคยอยู่หน่วยจู่โจมมาก่อนครับและเป็นบอดี้การ์ดของเผด็จการอเมริกาใต้ซึ่งมันก็คือมือสังหารดีๆนี่แหละนะครับ ล่าสุดเขาได้คุยกับเธอก่อนมื้อเย็นนี้ และได้บอกที่อยู่ของเซนให้ไป ไม่นานนักก็มีรถ SUV คันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนรถของพวกเขา ปรากฏว่าตอนนั้นได้มีชาย 3 คนพร้อมอาวุธครบมือลงมาจากรถและตรงเข้ามาหาพวกเขา ปาร์เกอร์เมื่อเห็นมันเดินเข้ามาคนหนึ่งพี่แกก็ทำการเหนี่ยวไกจนตัวของมันเนี่ยล้มไปกับพื้น ก่อนจะหลบไปอยู่ข้างรถ และได้ปล่อยให้เลจี้รับกระสุนที่พวกมันกระหน่ำยิงเข้ามา จากนั้นปาร์เกอร์ก็ปลดล็อกฝากระโปรงรถ และปล่อยให้คนขับรถของเลจี้เนี่ยมาดวลปืนกับพวกมันอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งการต่อสู้กันในครั้งนี้เลจี้และคนขับรถก็โดนเก็บจนเสียชีวิต ส่วนปาร์เกอร์ก็อ้อมไปด้านหน้ารถ และใช้ร่างของคนแรกที่เขาเก็บไปเป็นโล่บังกระสุนไว้ และทำการยิงสวนกลับไป หลังจากเสียงปืนสงบปาร์เกอร์ก็โผล่ออกไป ปรากฏว่าตอนนั้นชายคนหนึ่งได้วิ่งออกจากรถ พี่แกจึงยิงไปใส่ขาของมันจนล้ม และตามเข้าไปหิ้วตัวของมันไปขึ้นรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ และบังคับให้มันพาไปหาเซนตามที่เลจี้ได้บอกไว้ ตัดมาที่เซนตอนนี้มันก็ยืนอยู่บนดาดฟ้าของอาคารแห่งหนึ่ง ไม่นานนักบอสโกก็ได้เข้ามาหาเธอ ด้านเซนก็ถามกับบอสโกถึงแบบแปลนที่ตกลงกันไว้ บอสโกก็บอกว่าจะให้คนมาส่งในอีก1ชั่วโมงข้างหน้านี้ ซึ่งแบบแปลนที่ว่าเนี่ยมันก็มีแผนการปล้นครบทุกขั้นตอนครับ ซึ่งบอสโกมันก็ทวงเงินส่วนแบ่งตามที่ตกลงกันไว้ แต่เซนก็ไม่ยอมจนกว่างานนี้จะสำเร็จครับ บอสโกจึงถามกลับไปว่าเขาจะมั่นใจได้ยังไง ว่าเธอจะไม่ฆ่าเขาทิ้ง หากได้แบบแปลนไปแล้ว เซนจึงตอบมันกลับไปว่าความเชื่อใจไงล่ะ เมื่อเดินกลับเข้าไปในอาคารก็เจอกับปาร์เกอร์ที่เอาปืนจ่อเธอไว้ ซึ่งปาร์เกอร์ก็มาทวงเงินที่เซนปล้นไป เซนจึงบอกว่าเธอใช้เกลี้ยงแล้วจะฆ่าเธอเหรอ ด้านบอสโกที่สติแตกก็คิดจะล้วงปืนออกมาจัดการกับปาร์เกอร์ครับ แต่ปาร์เกอร์เองก็ไม่ลังเลจัดการเหนี่ยวไกยิงใส่บอสโกจนตัวของมันเสียชีวิต เซนจึงโวยวายออกไปว่าเธอต้องการใช้งานบอสโกเป็นๆ ก่อนจะเปิดเผยความจริงออกมาว่าเงินทั้งหมดนั้นเธอทุ่มไปกับการปล้นครั้งใหม่เรียบร้อย แต่ตอนนี้แผนการมันกลับพังไม่เป็นท่า เพราะตัวของปาร์เกอร์ดันฆ่าสายของเธอคนเดียวไปแล้ว ปาร์เกอร์จึงถามเซนถึงแผนการปล้นที่ว่าในครั้งนี้ ในตอนแรกเซนก็บ่ายเบี่ยงก่อนจะบอกว่าเป็นการปล้นทางประเทศ จากนั้นเซนก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ 4 เดือนก่อนมีการค้นพบวัตถุโบราณนอกชายฝั่งในประเทศเธอ ซึ่งมันก็มีมูลค่ามากกว่า GDP ของเธอทั้งประเทศ โดยวัตถุโบราณที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นเรืออับปางที่มีชื่อว่า Lady แห่งเอเลนติโล เป็นเรือของสเปนจากศตวรรษที่ 15 ครับ ซึ่งมันก็มีมูลค่าหลายพันล้าน ถ้าได้เรือที่ว่ามาความอดอยากของคนทั้งประเทศเนี่ยก็จะสามารถหายไปในพริบตาได้เลยครับ แต่ปัญหาก็คืออยู่ที่ประธานาธิบดีอิกนาซิโอเดลาปาสที่มันโกงกินบ้านเมือง มันต้องการยึดเรือลำที่ว่าเป็นสมบัติส่วนตัว โดยมีแผนจะส่งสมบัติเข้าอเมริกา มันจะนำไปจัดแสดงที่ UN แล้วจัดฉากให้มีการปล้นเกิดขึ้น เพื่อรับบทว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อครับ เมื่อมันได้รับส่วนแบ่งมันก็จะหนีไปเสวยสุขส่วนตัว แต่ประเทศตัวเองเนี่ยกลับต้องล่มจม งานนี้เซนเลยต้องการปล้นตัดหน้าพวกมันก่อนครับ และเสนอให้ปาร์เกอร์มาร่วมมือด้วย เพื่อนำเงินกลับไปให้ประชาชน และตัวของนายก็จะรวยจากส่วนแบ่งที่ได้ไป ปาร์เกอร์จึงถามเซนกลับว่างานนี้เดลาปาสเป็นคนจ้างใครมาปล้น ก่อนจะได้คำตอบว่าเป็นแก๊ง Outfit นั่นจึงทำให้ปาร์เกอร์ยอมลดปืนลง ตัดไปด้านโรเซนี่และคินเคสได้นำรูปสมบัติที่ได้จากเรือเลดี้แห่งเอเลนติโลออกมานั่งดู และได้บอกว่าสมบัติชิ้นเล็กๆ มีคนซื้อไปหมดแล้ว ส่วนหัวเรือที่มีรูปเลดี้มันก็มีมูลค่าสูงถึง 500 ล้าน ซึ่งก็มีฟินีเอสพอได้เสนอซื้อไปแล้ว จากนั้นโรซินี่ก็ถามถึงความเรียบร้อยของแผนการปล้นในครั้งนี้ คินเคสจึงบอกว่าบอสโกรู้เรื่องนี้ และตัวของเขาก็มีแบบแผนด้วย โรซินี่จึงบอกให้คินเคสและทีมไปตามหาตัวบอสโกให้พบ ตัดมาที่ปาร์เกอร์กับโกฟิลทั้งสองคนก็มาเจอกับเซน เนื่องจากว่าตอนนี้พวกเขาตัดสินใจร่วมทีมปล้นกับเธอแล้ว ระหว่างเดินคุยโกฟิลก็ถามกับปาร์เกอร์ว่าจะไม่ฆ่าเซนแล้วหรอ ปาร์เกอร์ก็บอกกลับไปว่าฆ่าแน่นอนแต่ไม่ใช่ตอนนี้ เมื่อมาเจอกับเซนเรียบร้อย เซนก็พาทั้งสองคนไปเจอกับทีมเธออีกครับ ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้ก็อยู่ภายใต้การนำของผู้พันฟาบิซิโอออทิส ในตอนนั้นออทิสก็ถามกับทั้งสองคนไปว่าพวกเขาเป็นอาชญากรที่อยากช่วยเหลือประเทศของเขาหรอ ปาร์เกอร์ก็สวนกลับว่าเปล่าเลย และบอกไปตรงๆว่าพวกเขาขโมยเงินของเขาไปต่อยอดงานที่ล่มแล้ว ออทิสมันก็บอกว่าปาร์เกอร์เป็นฆาตกรและจัดการกับคนของมันไป 3 คนครับ ปาร์เกอร์ก็ยอมรับและขอส่วนแบ่ง 30%ซึ่งในตอนแรกออทิสก็ไม่ยอมรับ แต่เซนก็บอกว่าตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้ว ถ้าไม่มีพวกของปาร์เกอร์เข้ามาช่วย เราเองก็ไม่รอด นั่นจึงทำให้ออทิสยอมทำตามข้อเสนอในครั้งนี้ โดยปาร์เกอร์ก็เสนอแผนการไปว่าเราไม่จำเป็นต้องไปขโมยจาก UN ครับเพราะว่าโจรของประธานาธิบดีเดลาปาสจะไปจัดการแทนพวกเรา เมื่อพวกมันได้ของมาแล้ว เราค่อยไปขโมยต่อจากพวกมันครับ ขณะที่ปาร์เกอร์และโกฟิลกำลังเดินทางไปที่นิวยอร์ก โกฟิลเมื่อรู้ว่าแก๊งที่รับงานปล้นให้กับเดลาปาสคือแก๊งเอาฟิตเขาก็โวยวายเพราะว่าพวกเราเคยปล้นแก๊งนี้จนโรเซนี่สั่งห้ามพวกเขาเหยียบนิวยอร์กอีกครับ โกฟิลจึงบ่นไปว่างานนี้เราตาย 100%พร้อมกับเตือนสติให้ปาร์เกอร์ระวังเซนด้วยเพราะถ้าเราเผลอเมื่อไหร่เธอจัดการฆ่าเราทิ้งแน่ แต่เมื่อปาร์เกอร์เอ่ยถึงเงิน 300 ล้าน มันก็ทำให้โกฟิลเนี่ยถึงกับพูดไม่ออกครับ ในเวลาต่อมาปาร์เกอร์กับเซนก็ไปที่คลับแห่งหนึ่งเพื่อไปหาตัวของนิก ซึ่งตัวของนิกก็เป็นแฟนของบอสโก เมื่อเข้าไปได้แล้วเซนก็ตรงเข้าไปคุยกับนิกที่นั่งดูบัญชีของร้าน เซนก็ถามถึงแบบแปลนที่บอสโกเก็บไว้ นิกจึงบอกว่าถ้าเป็นของสำคัญเนี่ยคงจะเก็บอยู่ชั้นบนกับบูอี้ครับ ส่วนด้านโกฟิลตอนนี้ก็ได้รับมอบหมายให้ไปดูความเคลื่อนไหวของแก๊งเอาฟิตเอาไว้ เขาได้ตามคินเคสมาถึงคลับแห่งหนึ่งก่อนจะโทรบอกกับปาร์เกอร์ ซึ่งคลับที่ว่านั้นมันก็เป็นคลับเดียวกันกับที่ปาร์เกอร์อยู่ในตอนนี้ เมื่อพวกมันมาถึงกันแล้ว มันก็กระหน่ำยิงจนผู้คนเนี่ยแตกตื่นครับ ในตอนนั้นคนของคินเคสก็ได้เข้าไปซัดใส่ตัวของนิกและถามหาตัวบอสโก้ไป เมื่อนิกไม่ตอบมันก็ใช้ด้ามปืนฟาดใส่จนเลือดอาบ ด้านเซนที่เห็นแบบนั้นก็บอกไปว่าเธอเป็นหมอและจะเข้าไปช่วยดูอาการของนิก ในตอนเข้าไปดูเซนก็ล้วงปืนที่นิกซ่อนไว้ จัดการเก็บพวกมันไป2คนครับ ส่วนปาร์เกอร์ก็ขึ้นไปที่ห้องของนิก พี่แกเจอกับตุ๊กตาช้างสีฟ้า หรือว่าคุณบูอี้นั่นแหละนะครับ ปรากฏว่ามันก็กระจายไปทั่ว ปาร์เกอร์จึงรื้อค้น ไม่นานนักเขาก็พบกับแบบแปลนที่เขากำลังตามหาอยู่ในตอนนี้ พอโชคดีเจอแล้ว แต่ไม่นานนักความซวยมันก็ได้เข้ามาแทรกครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นคินเคสได้ผลักประตูเข้ามาพร้อมปืนกล ปาร์เกอร์จึงปาตุ๊กตาช้างไปใส่มัน และพุ่งตัวเข้าไปจัดการกับมัน ระหว่างการต่อสู้ทั้งสองคนก็ซัดใส่กันไม่ยั้งแบบไม่มีใครยอมใคร แต่คินเคสก็พลาดท่าถูกเหวี่ยงตกจากหน้าต่างไปกระแทกกับหลังคารถตำรวจที่จอดอยู่ ซึ่งในตอนแรกปาร์เกอร์ก็คิดว่ามันคงไม่รอดแน่นอน แต่มันกลับรอดและรีบลุกหนีไป ปาร์เกอร์ที่ได้บัตรแปนมาแล้วเมื่อออกมานอกอาคารเขาก็เจอกับโกฟิลเขาได้โกหกไปว่าเขาจัดการกับคินเคสไปแล้ว ส่วนด้านคินเคสตอนนี้มันก็อยู่ในอาการปางตายและบาดเจ็บไปทั่วตัวเมื่อเจอกับโรซินี่มันก็บอกไปว่ามันไปตามหาตัวบอสโก้แต่ปรากฏว่ามันเจอกับปาร์เกอร์ซะงั้นตัดไปที่ย่านบรุกลินนิวยอร์กซึ่งเป็นจุดรวมตัวของพวกปาร์เกอร์ซึ่งประกอบไปด้วยสแตนและสองสามีภรรยาที่มีชื่อว่าเบรนด้ากับเอ็ดเขาได้นำออทิสกับเซนมาที่นี่โดยก่อนการวางแผนประชุมเซนก็ถามหาคนของเธอซึ่งประกอบไปด้วยมาเทโอและโทมัสปาร์เกอร์จึงบอกว่าเขาไม่ได้เชิญมาเพราะเขาไม่ไว้ใจนะซึ่งถ้าตัวเธอไม่เชื่อก็ถามออทิสได้เลยเมื่อเห็นออทิสเงียบเซนก็ไม่มีคำถามใดๆแม้แต่น้อยจากนั้นปาร์เกอร์ก็เข้าเรื่องโดยทำการเล่าแผนการให้ฟังว่าของจะอยู่ห้องใต้ดินของ UN แต่อีก 24 ชั่วโมงก็จะไม่อยู่ที่นั่นแล้วเนื่องจากพวก Outfit จะขโมยมันไปครับซึ่งปาร์เกอร์ก็ชี้ให้ดูเส้นทางรถไฟฟ้าสายหนึ่งที่วิ่งลอด UN และบอกว่าตอนนี้มันเป็นสถานีร้างนั่นเลยแปลว่ามันอาจจะมีคนขนย้ายของลงมาให้เราแค่รอให้มันเอาของลงมาที่สถานีนั้นโดยแผนการของพวกมันก็คือขนสมบัติคือรถไฟที่ขนขยะที่ขับโดยอัตโนมัติในช่วงกลางคืนซึ่งทุกวันจะจอดตามสถานีเพื่อขนขยะแต่พรุ่งนี้จะวิ่งยาวไปถึงปลายทางที่เป็นถิ่นที่พวก Outfit คุมอยู่ครับแผนการของปาร์เกอร์ก็คือจะให้เบนด้าและเอ็ดเข้าไปห้องควบคุมรถไฟตอนเปลี่ยนกะครับและทำการคุมตัวพนักงานไว้เพื่อเข้าไปคุมรถไฟให้เร่งความเร็วขึ้นแต่ต้องระวังเนื่องจากว่า Outfit มาได้ซื้อคนที่สถานีที่ชื่อว่ากัสคอกเอาไว้ส่วนโกฟิลให้ไปจัดการระบบป้องกันบนรางที่ออกแบบมาให้หยุดรถหากความเร็วเกินกำหนดซึ่งเป้าหมายที่ต้องการก็คือ 70 ไมล์ต่อชั่วโมงเพื่อให้รถไฟตกรางและไถลไปชนกับกองดินครับซึ่งตอนนั้นเราจะมีเวลาแค่ 10 นาทีในการเข้าไปขนสมบัติในรางออกมาเพื่อนำมาขึ้นรถและงานนี้ตัวของสแตนก็จะเป็นคนไปรับผิดชอบเรื่องรถครับ จากนั้นปาร์เกอร์ก็ได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ในอดีตเขาใช้เป็นประจำเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็เจอกับเซนที่รออยู่ในชุดวาบหวิวพร้อมกับถือแชมเปญในมือปาร์เกอร์ที่สงสัยก็ถามเหตุผลว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ในห้องเขาด้านเซนก็เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อจะยั่วยวนเขาแต่ปาร์เกอร์ก็ไม่ยอมติดกับเธอเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าตอนนั้นมาเทโอกับโทมัสก็ได้บุกเข้ามาฟาดใส่ปาร์เกอร์จนสลบไปส่วนเซนก็พยายามคว้าปืนที่ซ่อนไว้ออกมาแต่มาเทโอก็ปัดออกและตบเธอจนสลบเช่นกันเมื่อปาร์เกอร์ฟื้นกลับขึ้นมาแล้วปรากฏว่าตอนนี้เขาก็ใส่แค่กางเกงในตัวเดียวและอยู่ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บครับซึ่งพี่แกก็ถูกใส่กุญแจมือติดกับท่อน้ำเอาไว้มาเทโอได้บอกว่าอีก1ชั่วโมงข้างหน้านี้ Outfit จะมาจัดการกับพวกเขาปาร์เกอร์ที่ฟังก็บอกไปว่าพวก Outfit รู้ว่าเขาจะทำอะไรแต่ไม่รู้แผนการทั้งหมดแน่นอนหากเขาไม่บอกพวกมันก็จะจับทั้งสองคนไปทรมานเพราะต้องการรู้ความจริงแต่ทั้งคู่มันก็ไม่เชื่อและคิดว่าเป็นแค่คำขู่เท่านั้นทว่าตอนนั้นก็มีแสงไฟรถที่ขับเข้ามามันจึงบอกให้โทมัสออกไปเช็คส่วนปาร์เกอร์เองก็ทำการไกล่เกลี่ยอีกครั้งซึ่งครั้งนี้พี่แกก็ทำสำเร็จครับมาเทโอจึงยอมปล่อยตัวเขาก่อนที่เซนจะโผล่มาพร้อมกับปืนในมือเธอได้บอกว่ามันเอาประเทศมาเสี่ยงในระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันปาร์เกอร์ที่ไปใส่เสื้อผ้าเขาก็เห็นคนของ Outfit คนหนึ่งโผล่มาเขาจึงใช้กุญแจเป็นอาวุธในการจัดการกับมันก่อนที่มันจะยิงมาเทโอ ด้านมาเทโอจึงคิดจะเข้ามาขอบคุณปาร์เกอร์ แต่ตอนนั้นคนของ Outfit อีกคนหนึ่งก็โผล่มายิงใส่เขา ปาร์เกอร์จึงคว้าตัวมาเทโอมาเป็นโล่รับกระสุนไว้ ส่วนเซนที่หลบไปอีกทางหนึ่งนั้นก็ทำการยิงสวนกลับไป เมื่อมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปาร์เกอร์ก็ทำการหยิบมารับ ปรากฏว่ามันก็เป็นเสียงของโรซินี่ครับ โรซินี่ที่จำเสียงของปาร์เกอร์ได้ก็บ่นกับปาร์เกอร์ไปว่าปาร์เกอร์ไม่ทำตามข้อตกลงนะ เพราะในอดีตมันได้ปล่อยปาร์เกอร์ไปแล้ว ซึ่งเราก็ได้รู้ว่าปาร์เกอร์ทำให้อดีตหัวหน้าแก๊งคนเก่าเสียชีวิต โรซินี่เลยขึ้นมาเป็นคนรับตำแหน่งแทนครับ แม้มันจะพยายามขู่ปาร์เกอร์ แต่ปาร์เกอร์ก็ไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย มันจึงบอกว่ามันรู้แผนการล่วงหน้าของปาร์เกอร์ที่วางเอาไว้ มันจึงชิงลงมือก่อนแล้ว ซึ่งมันไม่ได้ปล้นพรุ่งนี้ แต่เป็นการปล้นตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ ปาร์เกอร์ที่รู้ก็แจ้งไปยังโกฟิลให้ทุกคนเนี่ยเริ่มปฏิบัติการได้เลย ในขณะที่ทุกคนยังไม่ทันส่างเมา โกฟิลก็ขโมยมอเตอร์ไซค์ขับตามรถไฟขนขยะไป ส่วนเอฟกับเบนด้าก็นั่งรถไฟฟ้าไปยังห้องควบคุม เมื่อไปถึงเรียบร้อย พนักงานในห้องเนี่ยก็ไม่ยอมเปิดประตูให้เข้าไป เอสจึงบอกกับคนในห้องว่ามีพนักงานที่มีชื่อว่ากัสคอกคิดจะเปลี่ยนเส้นทางรถไฟขนขยะน่ะ ถ้าไม่เชื่อก็ให้ดูที่แผงควบคุมได้เลยด้านกัสคอกมันก็ใช้ปืนพกสั่งให้เพื่อนร่วมงานทุกคนเนี่ยออกห่างจาก control ควบคุมทั้งหมดซะทว่าตอนนั้นพนักงานคนหนึ่งก็ทำการปลดล็อกประตู เอสจึงเข้าไปซัดใส่หน้าของกัสคอกจนตัวของมันเนี่ยถึงกับสลบครับ จากนั้นพี่แกก็ใช้ปืนบังคับให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่มุมห้องซะ เมื่อจัดการเรียบร้อยพี่แกก็ทำการเร่งความเร็วตามแผนที่วางไว้ ส่วนโกฟิลเมื่อไปถึงสถานีเรียบร้อย ก็วิ่งไปที่ชานชาลาและทำการกระโดดลงไป เพื่อทำลายระบบควบคุมความเร็วของรถไฟครับ ซึ่งในตอนที่รถไฟเร่งความเร็วขึ้นไปนั้น สมาชิกของแก๊ง Outfit ที่อยู่ในขบวนก็ต่างยืนกันแทบไม่อยู่ครับ อย่างไรก็ตามมันก็ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เนื่องจากความเร็วรถไฟไม่มากพอจึงไม่ตกราง ปาร์เกอร์จึงบอกให้เอ็ดเพิ่มความเร็ว และให้มองหาจุดที่เส้นทางหักเลี้ยว เมื่อได้จุดหมายใหม่เรียบร้อย จึงบอกให้โกฟิลไปจัดการเรื่องระบบควบคุมความเร็วอีกครั้ง ด้านโกฟิลก็รีบไปจัดการ ส่วนด้านสแตนก็ได้ขับรถบรรทุกที่ขโมยมา แต่ว่าตอนนี้พี่แกก็ยังมีอาการไม่ส่างเมา เลยขับไปเฉี่ยวชนเขาจนสลบไป ไม่เพียงเท่านั้น สแตนยังขับรถไปชนกับคันกั้นกำหนดความสูง จนทำให้หลังคารถต้องเสียหายไปด้วย ส่วนปาร์เกอร์ก็พยายามเรียกโกฟิล โกฟิลจึงยิงไปใส่ท่อระบบควบคุม เมื่อรถไฟมาด้วยความเร็วจนถึงบริเวณหักโค้ง ก็ตกจากรางไปชนกับรถที่วิ่งสวนมาจนเกิดการระเบิดขึ้น งานนี้โกฟิลที่ขับมอเตอร์ไซค์ตามมาก็เกือบจะโดนไปด้วยปาร์เกอร์ที่ดักรออยู่กับเซนก็ต้องรีบถอยรถหนี เนื่องจากว่าตอนนี้รถไฟได้พุ่งเข้ามาหาพวกเขาเช่นกัน เรียกได้ว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลยทีเดียวครับ เมื่อเหตุการณ์สงบลง ปาร์เกอร์ เซนและโกฟิลก็เข้าไปเช็คตามซากปรักหักพัง ปรากฏว่าตอนนี้พวกเขาเจอกับตู้เหล็กขนาดใหญ่ที่อยู่บนขบวนรถ จึงปีนขึ้นไปผลักมันให้ร่วงมา จากนั้นปาร์เกอร์ก็ใช้ปืนยิงไปใส่บริเวณบานพับทั้ง 4 จุด แต่เมื่อประตูเปิดออกมาแล้ว ปรากฏว่าข้างในเนี่ยมันกลับมีเพียงแค่ก้อนหินอยู่เต็มตู้ครับ ปาร์เกอร์จึงบอกโกฟิลและเซนว่าโรซินี่ได้เอาสมบัติไปแล้ว โกฟิลจึงบอกว่าที่มันทำแบบนั้นก็เพื่อต้องการล่าปาร์เกอร์ ปาร์เกอร์ที่เช็คในตู้แล้วมันก็มีระบบติดตามซ่อนอยู่ในตู้จริงครับ ไม่นานนักพวก Outfit มันก็แห่กันมา แน่นอนว่างานนี้มันก็ได้เกิดการยิงปะทะ ส่วนตำรวจเองก็ได้เข้ามาสมทบ ซึ่งมันก็สามารถดึงความสนใจได้ ทั้ง 3 คนจึงรีบหนีไปขึ้นรถและขับออกไป แต่ปรากฏว่ารถของพวกเขามันกลับยางแตกซะงั้นทันใดนั้นรถตำรวจคันหนึ่งก็ได้เข้ามาสกัดพวกเขาไว้เรียกได้ว่าโคตรซวยแต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีเนื่องจากว่าตอนนั้นสแตนได้ขับรถตำรวจคันหนึ่งเข้ามาชนกับรถตำรวจที่ตามล่าพวกเขาหลังจากสกัดรถตำรวจได้แล้วสแตนก็เรียกทั้ง3คนไปขึ้นรถเพื่อขับรถหนีต่อไป ตัดมาที่จุดรวมพลตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ต่างผิดหวังกับการปล้นที่เกิดขึ้นแต่ปาร์เกอร์ก็มีไอเดียใหม่ขึ้นมาเลยบอกไปว่าตอนนี้ทองและเครื่องเพชรมันคงกระจัดกระจายไปทั่วแล้วแต่หัวเรือเลดี้แห่งเอเลนติโลเนี่ยมันไม่สามารถแยกจากกันได้ครับแถมมูลค่ามันก็ยังเป็นอีก 50% ที่เหลือแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าใครเป็นคนซื้อก่อนที่ปาร์เกอร์จะบอกว่ามันมีคนหนึ่งที่รู้ ตัดไปที่คินเคสที่กำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่ห้องพักคนของมันก็ได้เข้ามาบอกว่ามีชายคนหนึ่งยืนอยู่บนดาดฟ้าเพื่อต้องการจบชีวิตตัวเองแต่พอขึ้นไปเช็คคนของปาร์เกอร์ที่รออยู่แล้วก็ฟาดใส่มันจนสลบและจับมันเปลี่ยนเสื้อผ้าโยนลงจากตึกไปจากนั้นทั้งสองคนก็ปลอมตัวเป็นตำรวจไปเคาะประตูห้องคินเคสเมื่อคนของมันเปิดประตูโกฟิลก็ใช้ปืนจี้มันก่อนฟาดท้ายทอยมันจนสลบไปซึ่งปาร์เกอร์ก็ถามกับคินเคสว่าใครจะเป็นคนที่มาซื้อรูปหัวเรือที่ว่าไปเมื่อมันกลัวมันก็ชิงสลบไปก่อนแต่โชคดีที่แฟนสาวของมันที่อยู่ในห้องเนี่ยจำชื่อได้ว่ามีชื่อว่าฟินีแอสพอไม่เพียงเท่านั้นเธอยังบอกต่อว่าตอนนี้ฟินีแอสกำลังโพสต์ในโซเชียลว่ากำลังกินสเต็กอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งครับปาร์เกอร์จึงรีบไปร้านสเต็กที่ว่านั้นในขณะที่ฟินีแอสกำลังเจรจาธุรกิจกันอยู่ปาร์เกอร์ก็ดึงปืนขึ้นมาเพื่อขู่มันไว้แต่ฟินีแอสมันกลับไม่เชื่อว่าปาร์เกอร์จะกล้าทำอะไรในร้านแห่งนี้ปาร์เกอร์จึงยิงปิดจ็อบนักธุรกิจที่มาเจรจากับมันทิ้งแน่นอนว่างานนี้มันก็เกิดความวุ่นวายขึ้นในร้านจากนั้นปาร์เกอร์ก็นำตัวฟินีแอสออกไปหลังร้านเพื่อนำไปขึ้นรถระหว่างเดินทางปาร์เกอร์ก็ถามถึงที่ซ่อนของหัวเรือไปฟินีแอสมันก็บอกว่าหัวเรือเนี่ยอยู่ที่ห้องนิรภัยของ Outfit หมายเลขหนึ่งที่ข้างในมีกรงนิรภัยที่มันออกแบบมาโดยเฉพาะทำมาจากทังสเตนคาร์ไบซึ่งไม่สามารถทำอะไรได้จนกว่าจะถึงเวลาตั้งเปิดในวันพรุ่งนี้ตอน 8 โมงเช้าจากนั้นปาร์เกอร์ก็สั่งให้นำฟินีแอสไปกักตัวไว้โดยสั่งให้สแตนเป็นคนดูแลเรื่องนี้ตัดมาในห้องรักษาความปลอดภัยตอนนี้รปภ.ก็ประจำการอยู่2คนพวกเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้ากล้องด้านหน้าบริษัทไปและไม่นานนักก็มีรถยนต์คันหนึ่งได้ขับเข้ามาเฉียดเธอก่อนจะหักหลบมาชนกับกล้องจนเสียหายครับเมื่อออกมาเช็คก็เจอกับโกฟิลที่ขับมาชนนั่งครวญครางอยู่ข้างรถโดยจังหวะที่เข้ามาดูด้านเซนก็ฟาดใส่ท้ายทอยจนมาสลบไปจากนั้นโกฟิลเมื่อใช้บัตรของมันสามารถสแกนผ่านเข้าไปได้แล้วพี่แกก็ใช้ปืนจี้รปภ.ที่อยู่ด้านในและฟาดมันจนสลบไปอีกคนหนึ่งครับส่วนด้านสแตนที่เฝ้าฟินีแอสอยู่ตอนนี้ก็ดื่มจนเมาและเผลอหลับไปฟินีแอสมันจึงใช้โอกาสนี้ทำการแก้มัดและหลบหนีออกไปได้จากนั้นมันก็โทรไปหาโรซินี่โรซินี่จึงบอกให้เขากลับบ้านไปก่อนและตัวของมันจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้จากนั้นมันก็นำคนไปเช็คที่ห้องนิรภัยส่วนด้านปาร์เกอร์กับโกฟิลหลังจากระเบิดประตูห้องนิรภัยหมายเลขหนึ่งได้เรียบร้อยก็วิ่งตรงเข้าไปไม่นานหลังจากนั้นเอ็ดกับเซนก็แจ้งเข้ามาว่าโรซินี่และพวกได้มาถึงเรียบร้อยซึ่งโรซินี่มันก็นำคนของมันเข้าไปก่อนจะเจอว่าตอนนี้ประตูห้องนิรภัยหมายเลขหนึ่งได้พังลงมาแล้วภายในห้องไม่มีอะไรเลยแม้แต่น้อยงานนี้โรซินี่ที่เครียดก็ถึงกับกุมขมับครับก่อนจะเห็นรถพ่วงคันหนึ่งเคลื่อนตัวออกไปมันจึงสั่งลูกน้องให้รีบขับตามล่าไป ปาร์เกอร์กับโกฟิลที่ได้หัวเรือมาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปตามถนนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ เมื่อมาถึงทางแยกก็เจอคนของโรซินี่ได้ขับรถสองคันตรงเข้ามา แม้โกฟิลจะหักหลบแต่พวกมันก็ตามมา และกระหน่ำยิงตามมาติดๆครับ ปาร์เกอร์จึงปีนไปที่หลังรถและกระโดดลงไปที่เทรลเลอร์ทำการใช้ปืนยิงตอบโต้กลับไป ซึ่งงานนี้พวกมันเองก็ไม่ยอมเร่งเครื่องขึ้นมาตีคู่และระดมยิงใส่ปาร์เกอร์ไม่ยั้ง ด้านโกฟิลเมื่อเห็นปาร์เกอร์สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้ว ก็เหยียบคันเร่งหลบหากระสุนที่กระหน่ำยิงเข้ามาไม่ยั้ง โดยกระสุนที่พวกมันกระหน่ำยิงเข้ามา ก็โดนพวกเดียวกันที่อยู่อีกคันหนึ่ง จนทำให้รถเสียการควบคุมและชนกับต้นไม้ จากนั้นก็ขับลุยเข้าไปในป่าทะลุออกมายังหมู่บ้าน และหักหลบรถคันหนึ่ง จนเหวี่ยงตัวของปาร์เกอร์ออกจากตัวรถเข้าไปในบ้านที่กำลังฉลองคริสต์มาสกัน ปาร์เกอร์ที่ลุกได้แล้วก็วิ่งตัดหมู่บ้านไปกระโดดขึ้นเทรลเลอร์ แต่กลับคว้าเชือกที่รัดหัวเรือเส้นหนึ่งที่เคยถูกกระสุนยิงเข้าใส่ได้จนเชือกขาดออก มันจึงทำให้เขาร่วงจากเทรลเลอร์ ด้านคนของโรซินี่ที่ตามมาก็ระดมยิงใส่เขา โชคดีที่เซนได้เข้ามาช่วย และขับรถชนพวกมัน ด้านโกฟิลที่ขับมาก็เจอรถสองคันที่จอดปิดถนนไว้ พวกมันกระหน่ำยิงเข้ามาใส่ไม่ยั้ง เขาจึงหักเลี้ยวไต่ขึ้นไปบนเนินที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ แต่แล้วจู่ๆเทรลเลอร์ก็ไถลไปหยุดตรงหน้าของพวกมัน หลังจากนั้นโรซินี่ก็นำหัวเรือไปให้กับฟินีแอส แล้วหว่างฟินีแอสกำลังชื่นชมหัวเรือที่ได้มานั้น มือของมันก็ไปสะกิดอัญมณีเม็ดหนึ่งจนร่วงตกพื้น เมื่อมันหยิบขึ้นมาปรากฏว่าด้านหลังเนี่ยมันก็มีคำสลักว่าพีพรอปเมื่อมันรู้ว่าเป็นของปลอมมันก็รีบติดต่อไปหาประธานาธิบดีเดลาปัสทันทีครับ แล้วระหว่างการพูดคุยโรซินี่ก็พยายามบอกว่าเป็นฝีมือของปาร์เกอร์ แต่ทว่าตอนนั้นเดลาปัสก็ได้วางสายไปแล้ว เมื่อความซวยมาเยือนโรซินี่จึงบอกให้คนของมันรีบกลับไปยังห้องนิรภัยเดี๋ยวนี้ ตัดกลับมาที่ปาร์เกอร์และทีมก็ได้กลับมาที่ห้องนิรภัย โดยให้สแตนคอยเฝ้าห้องรปภเอาไว้ หลังระเบิดประตูห้องนิรภัยได้เรียบร้อย เซนก็รีบเข้าไปดู ปรากฏว่าข้างในเนี่ยมันก็มีหัวเรืออยู่ในกรงจริงครับ เมื่อถึงเวลา8โมงเช้าประตูลูกกรงก็ได้เปิดออกโดยอัตโนมัติ หลังจากพวกเขาได้หัวเรือเรียบร้อย ปาร์เกอร์ก็ให้เซนและโกฟิลไปเรียกสแตนไปเอารถมารับ แต่เมื่อไปถึงห้องรปภปรากฏว่าสแตนไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว เซนที่เห็นภาพในจอปรากฏว่าตอนนี้สแตนได้ถูกพวก Outfit หิ้วตัวไปแล้ว พวกเขาจึงรีบตามไปช่วย ไม่นานนักก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปาร์เกอร์ก็จะไปหยิบ แต่ทว่าตอนนั้นโลซินี่ก็ใช้ปืนยิงกระเด็น พร้อมกับบอกให้ปาร์เกอร์ทิ้งปืนซะ จากนั้นโลซินี่มันก็อธิบายแผนการกับปาร์เกอร์ไป ว่ามันพ่นสเปรย์สลับห้องที่ 1 กับห้องที่ 3 กันน่ะ แล้วแกล้งระเบิดประตูเพื่อขนของหนีไป แล้วปล่อยให้ของหลุดจากเทรลเลอร์ ให้มันดีใจที่เป็นผู้ชนะ แต่มันก็สงสัยว่าปาร์เกอร์รู้ได้ยังไง ว่าจะเอาของไปให้ฟินิแอส ปาร์เกอร์ก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ แต่เขารู้ว่ายังไงก็คงไม่นำมาเก็บที่เดิมแน่นอน แล้วระหว่างการพูดคุยปาร์เกอร์ก็ย้อนถามกลับไปว่า Outfit ถังแตกแล้วใช่ไหม เนื่องจากเขาตามดูมานานแล้ว ถ้า Outfit ไม่รับงานนี้รับรองได้เลยว่าต้องล้มละลายแน่นอน จากนั้นเขาก็หยิบรีโมทควบคุมระเบิดให้มันดู บอกว่าเขาจะให้มันเอาไปไม่ได้ และให้มันดูระเบิดที่ติดกับหัวเรือเอาไว้ ต่อมาเมื่อเสียงปืนดังขึ้นโรซินี่ก็บอกว่าได้ยินไหมนั่นเป็นเสียงลูกน้องของมันที่จัดการกับทีมเขาปาร์เกอร์จึงบอกกลับไปว่านั่นเป็นหน่วยคุมกันเดลาปัสมากกว่าเนื่องจากว่าเซนที่เป็นคนของเขาเนี่ยได้โทรไปบอกกับพวกมันเองเพราะเธอเคยอยู่หน่วยนี้มาก่อนโดยบอกว่าโรซินี่จะมาที่นี่เมื่อมันได้ฟังมันก็ขอร้องปาร์เกอร์ให้มาร่วมมือกับมันซึ่งปาร์เกอร์พี่แกก็ไม่สนครับพอกดระเบิดมันก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยกระเด็นไปคนละทิศละทางเมื่อได้สติตอนนั้นคนของ Outfit ก็ได้เข้ามาพี่แกจึงกระชากขามันจนล้มก่อนหยิบปืนกลเบากระแทกใส่อีกคนจนสลบและยิงใส่อีกคนหนึ่งจนล้มก่อนจะเดินเข้าไปหาโรซินี่ท่ามกลางเศษซากของเลดี้แห่งเอเลนติโลซึ่งโรซินี่มันก็บอกว่านี่มูลค่าตั้ง500ล้านน่าจะตกลงกันได้ไม่คิดจะตกลงใช่ไหมแน่นอนครับว่าปาร์เกอร์ยืนยันคำเดิมก่อนจะเหนี่ยวไกปิด job ตัวของมันจนเสียชีวิตหลังจัดการเสร็จเขาก็เดินออกไปปรากฏว่าตอนนี้โกฟิลได้ขับรถเข้ามารับด้านเซนก็ถามถึงหัวเรือกับเขาแต่ปาร์เกอร์ไม่ตอบจากนั้นโกฟิลก็เหยียบคันเร่งฝ่าดงกระสุนออกไป ตัดมาที่จุดรวมพลของปาร์เกอร์ก่อนที่เขาจะเดินออกไปเขาก็หยิบถุงเล็กๆออกมาจากเสื้อและบอกว่านี่เป็นเศษซากของเลดี้แล้วเทอัญมณีหลากสีลงที่โต๊ะแน่นอนว่าทุกคนที่เห็นแล้วก็ต่างร้องด้วยความดีใจซึ่งก่อนออกจากโรงแรมพี่แกก็เดินผ่านห้องของเซนและได้ยินเสียงการรายงานข่าวจึงเข้าไปในห้องเซนซึ่งในข่าวก็กล่าวถึงคลิปเสียงจากแหล่งข่าวนิรนามที่ปล่อยออกมาในสื่อว่ามหาเศรษฐีด้านไอทีฟินีแอสเกี่ยวข้องกับจอมเผด็จการเดลาปาสและการโจรกรรมที่ UN ทำให้ต่อมามีการบุกค้นโกดังของโรซินี่ซึ่งที่นั่นก็เจอวัตถุโบราณมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ที่ถูกขโมยไปเซนก็ถามว่านี่เป็นฝีมือของเขาใช่ไหมซึ่งเธอก็เข้ามากอดแล้วขอบคุณปาร์เกอร์จากนั้นก็บอกว่าเธอคุยกับออทิสแล้วเขาจะได้เป็นประธานาธิบดีรักษาการและเดลาปาสก็ได้พ้นจากตำแหน่งไปแล้วซึ่งตอนนี้ประเทศเธอก็ได้ผู้นำที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่สุขสบายได้แล้วเธอจึงอยากชวนปาร์เกอร์ไปใช้ชีวิตในประเทศเธอแต่ว่าปาร์เกอร์พี่แกก็ปฏิเสธครับพอเซนถามเหตุผลเขาก็บอกไปว่าปัญหาไม่ใช่งานนี้แต่เป็นงานก่อนที่จบไม่สวยนักเธอฆ่าทีมเขาและฆ่าฟิลลี่เพื่อนเขาซึ่งด้านเซนก็ทำทีจะเดินเข้าไปในห้องนอนปาร์เกอร์จึงบอกให้เธอถอยกลับมาซะเนื่องจากปาร์เกอร์รู้อยู่แล้วว่าใต้ที่นอนเนี่ยมันมีปืนซ่อนอยู่ครับด้านเซนก็หันมาบอกว่าตอนหลังนี้เธอชอบเขาโดยไม่ได้เสแสร้งเลยแม้แต่น้อยทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก่อนจะเดินออกมาแขวนป้ายหน้าห้องว่าการุณาอย่ารบกวนแล้วเดินออกมาที่ล็อบบี้ยืนดูข่าวที่จอทีวีที่ตอนนี้ออทิสกำลังแถลงข่าวการรับตำแหน่งอยู่ครับปาร์เกอร์จึงเอ่ยขึ้นมาว่าอย่าทำให้เธอผิดหวังล่ะเนื่องจากว่าเซนหวังว่าออทิสเนี่ยจะทำให้ประชาชนอยู่สุขสบายมากกว่านี้ ต่อมาปาร์เกอร์ก็นำเพชรมามอบให้กับเกสซึ่งตัวของเกสก็เป็นภรรยาของฟิลลี่นะครับซึ่งเป็นเพื่อนเขาที่โดนเซนเก็บในตอนต้นเรื่องด้านเกสก็บอกว่ามันมากเกินไปและถามถึงเรื่องเซนปาร์เกอร์ก็บอกว่าเขารักษาสัญญาและทำตามสัญญาแล้วซึ่งหวังว่ามันจะสามารถเยียวยาจิตใจของเธอได้ครับปาร์เกอร์ที่ล้างแค้นให้กับเพื่อนและทีมเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปเดินเล่นและคุยกับโกฟิลในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในนิวยอร์กและเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ก็จบไปครับก็จบไปแล้วนะครับเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยโคตรสนุกและโคตรมันจริงๆครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 5.9 คะแนนและได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก 42% ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วฟังการสปอยจนจบและเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ